ค่ะวันนี้ในคลิปที่ 6 นี้นะคะ เราจะมาเน้นในเรื่องว่าเราจะดูว่าใน Kitakyushu หรือในญี่ปุ่นเนี่ยเขา จะให้ความรู้หรือว่ากระตุ้นให้เด็กเยาวชนหรือคนในเมืองของเขาเนี่ยมาร่วมกันกับสังคมที่ใช้วัสดุอย่างคุ้มค่าได้ยังไงบ้างนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงหลักๆตามที่ เล่ามาแล้วในคลิปก่อนๆเนี่ยจะเห็นว่าเขามีกิจกรรมหลายอย่างมาก อันแรกที่เห็นชัดเจนก็คือว่าที่มีถุงหลายๆสี ในการแยกขยะในบ้านเรือนนะคะ แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันแยกคัดแยกแล้วก็เอามารวมที่จุดเก็บ นี้ถ้าเกิดว่าลองมาดูการให้ความรู้เนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่เด็กๆเลย คือเน้นเลยว่าเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขามองว่า จะแบบยังเป็นวัยที่ยังไม่มีการต่อต้านหรือว่าเถียงอะไรเลย ก็คือบอกอะไรก็จะทำตามนั้นหันซ้ายหันขวานั่นก็คือว่าแล้วเขาจะจำไว้ในความคิดของเขาตลอดตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็พอเด็กเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มคนที่มีพลังมากเลยในครอบครัว เพราะว่าพอเรียนรู้แล้วเนี่ยกลับไปใช้ ในบ้านของเขาคือจะไปคอยเตือนพ่อแม่ปู่ย่าตายายว่าอย่าทำอย่างนั้นนะปิดน้ำนะทิ้งขยะนะแยกขยะนะ แล้วก็สำหรับคนในบ้านเนี่ยก็คือว่ามันเหมือนดูเป็นลักษณะของครอบครัวมีเด็กเป็นคนที่นำพาไป แล้วก็ ผู้ใหญ่เองหรือ ช่วงคนทำงานพ่อแม่หรือในวัยผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเหมือนนึกได้ว่าอ๋อตอนเด็กๆนี่เราเคยฝึกมายังไงบ้างทำอะไรบ้างในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะ ทีนี้นอกจากอันที่เขาเน้นเรื่องเด็กแล้วเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมเยอะมากก็คือสำหรับผู้สูงอายุกับเด็กที่จะทำร่วมกันก็คืออย่างเช่นว่าเขาจะมีการรวบรวมน้ำมันพืชที่ใช้แล้วเนี่ยเอามารีไซเคิลให้ช่วยกันทำแล้วก็อย่างตอนเช้าๆเนี่ยบางหมู่บ้านก็จะมีว่าให้เด็กกับผู้สูงอายุเนี่ยมาทำงานด้วยกันในการคอยตรวจสอบว่าเอ๊ะมีบ้านไหนบ้างนะที่แอบทิ้งขยะที่เป็นถุงที่ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในโรงเรียนประถมหรือมัธยมเนี่ยแค่ 2-3 คนเนี่ยเขาจะสามารถตั้งEco Club ของเขาขึ้นมาได้เอง ก็คือจดทะเบียนถูกต้องเลยนะคะกับรัฐทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้าเกิดว่าได้รับการจดทะเบียนในนี้แล้วเนี่ยเขาสามารถจะแบบเหมือนไปรณรงค์ได้ หรือว่าไปขอการสนับสนุนได้จากองค์กรต่างๆด้วยนะคะ ทีนี้นอกจากอันนั้นแล้วเนี่ยจะมีศูนย์เยอะแยะเลยหลายๆที่ ที่จะสนับสนุนตรงนี้ก็คือ ที่เราจะมาวันนี้นะคะคือจะเป็นพิพิธภัณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเราจะดูว่าในนี้เขาส่งเสริมหรือว่าให้ความรู้กับเด็กด้วยวิธีไหนใดบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าหลักๆที่เราจะเจอก็คือว่าเขาจะมีหนังสือเล่มใหญ่ๆเลยมาเล่าให้เด็กอนุบาลฟังคือเป็นหนังสือเล่มโตแล้วก็รูปภาพการ์ตูนก็ใหญ่เบ้อเร่อเท่อเพื่อจะให้เด็กเข้าใจได้ง่าย มีกล่องนิทานนะคะ แล้วก็มีเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมไพ่เกมหลายๆอย่างที่ใช้ฝึกสมองกับมือเนี่ยก็คือให้เด็กเข้าใจได้ง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้นะคะเราเข้ามาข้างในแล้วนะคะที่พิพิธภัณฑ์ของ Kitakyushu นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในนี้เขามีอะไรบ้างที่เขาจะสอนเด็กๆกับคนที่พ่อแม่ที่พามาร่วมกันด้วยนี่นะคะให้เขารู้จักว่าเมืองนี้ทำอะไรบ้างด้านสิ่งแวดล้อมแล้วเขาจะร่วมมือได้ยังไงบ้างเข้าไปดูเลยค่ะอันนี้ห้องแรกนะคะก็คือจะมีภาพที่เป็นภาพเมืองของเขาในมุมมองต่างๆว่ามีอะไรบ้างเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างเมืองเขาหน้าตาเป็นยังไงนะคะเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ มุมนี้นะคะเขาจะให้ดูถึงอดีตของเมืองของเขาว่ามีอุตสาหกรรมเหล็ก ทำอุตสาหกรรมเหล็กมากมายเลยแล้วก็ ทำหนักไปทางทำรางรถไฟนะคะแล้วก็มีปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมคือโรงงานเหล็กโรงแรกเนี่ยตั้งตั้งแต่ปี 1901
Soot per square kilometer every month
ตรงนี้นะคะเขาจะให้เห็นถึงว่า เศรษฐกิจของเขาเนี่ย เติบโตอย่างรวดเร็วทั้งอุตสาหกรรมด้วยนะคะแล้วก็คือมีทั้งคนมีทั้งงานแต่ว่าเศรษฐกิจดีแต่สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมลงนะคะดูจากที่เขาทำรูปเป็นปีๆไปตั้งแต่ 1958 นะคะ 1962 1965 แล้วก็เริ่ม1964 เนี่ยจะเริ่มมีการประท้วงแล้วนะคะเพราะว่าจะมี ของเสียเยอะแยะเลยทั้งน้ำทั้งอากาศเพราะนั้นก็คือจะมีการประท้วงเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยจัดการอะไรให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะ นี่เขาจะมีประวัติศาสตร์ทั้งหมดแล้วพอปี 1970 เนี่ยก็คือเขาจะเป็นจุดเริ่มของที่ภาครัฐเขาเนี่ยมีกฎหมายชัดเจนแต่ว่าก็เริ่มปรับปรุงมาเรื่อยๆตั้งแต่ภาคเอกชนเนี่ยประชาชนทั่วไปเริ่มมีการประท้วงเกิดขึ้นนะคะนี่เป็นที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของประเทศของเมืองของเขาที่จะทำให้เด็กๆเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะเห็นชัดเจนนะคะว่า เขาได้รับรางวัลมากมายเลยทั้งจากองค์การสหประชาชาตินะคะคือระดับโลกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีความร่วมมือของประชากรสูงสุดแล้วก็การจัดการสิ่งแวดล้อมของเมืองเนี่ยทำได้มีประสิทธิภาพสูงสุดดูห้องนี้กว้างมากเลยนะคะจะเป็นที่หลายๆมุมที่ให้เขาเรียนรู้ว่าเด็กๆจะรู้ว่าเอ๊ะมาเล่นแบบเหมือน Life Museum นะคะจับต้องได้ว่าเอ๊ะขวดเนี่ยมันแข็งแรงนะเอามาเรียงแล้วสามารถมาเป็นองค์ประกอบของเสาได้นะเอามา แยกขยะแล้วเนี่ยอะไรเป็นอะไรบ้างเนื้อสัตว์แยกยังไงหรือ ถ้วยชามเนี่ยเป็นขยะประเภทไหนมันอยู่รวมกันแล้วถ้าเราไม่คัดแยกเศษอาหารออกเนี่ยมันดูสกปรกยังไงไม่น่าดูยังไงเราควรจะทำใช่ไหมเด็กจะได้เห็นภาพว่าต้องทำนอกจากอันนั้นนะคะ เด็กๆก็จะเรียนรู้ได้ว่าในตามจุดต่างๆของห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะมี จุดเก็บแล้วก็คัดแยกขยะเป็นประเภทอะไรได้บ้างเขาจะรู้จักตั้งแต่เล็กๆเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีพวก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆที่เสียแล้วเนี่ยต้องมีการจัดการพิเศษนะต้องใส่ตู้หน้าตาอย่างนี้ เวลาที่อยู่ที่บ้านเขาสามารถแยกได้แยกเป็นแล้วก็เตือนพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าเอาไปใช้ที่บ้านได้โดยตรงเลยว่าอ่ะอันนั้นแยกนะเอาไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือยังเวลาที่เขาจะไปเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เขาจะรู้ได้ว่าอ๋อกระป๋องเบียร์กระป๋องที่ใช้แล้วเนี่ยมันจะถูกบีบอัดเป็นหน้าตาแบบนี้เอาไป reuse ต่อไปรีไซเคิลต่อยังไงนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนี่จะเป็นตู้ตัวอย่าง ที่เก็บโฟมที่อยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเด็กๆก็จะรู้ได้ มุมด้านนี้นะคะก็คือ เด็กๆก็จะรู้ว่าอ๋อที่นี่เนี่ยเขามีตัวแทนของ การ reduce reuse แล้วก็ recycle เป็นหน้าตาตัวการ์ตูนยังไงบ้างแล้วก็เขาจะมีมาบอกไอเดียของเขาว่าในการจัดการขยะนะฉันคิดว่าน่าจะเอาเสื้อมาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นหรือ การจัดการทำยังไงได้บ้างนะคะแล้วก็จะมีคนมาอ่านแล้วก็ให้คะแนนใช้จุดๆนี้นะคะให้คะแนนว่า อย่างอันนี้ได้5คะแนนแล้วอันนี้ได้3คะแนนคนที่ได้คะแนนเยอะๆก็คือคนเห็นด้วยกับความเห็นนั้นเยอะๆก็ความคิดเห็นนี้จะถูก รายงานขึ้นไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็รัฐบาลกลางเพื่อนำไปปฏิบัติต่อไปนะคะอันนี้คือเห็นได้เลยว่าแค่จุดความคิดเล็กๆแต่ว่าถ้าเรารวมกันคิดเนี่ยแล้วก็มีคนมาสนับสนุนมันจะเป็นพลังที่จะขับเคลื่อนเมืองของเขาได้ต่อไปนะคะ ชาร์ตอันนี้ ดูง่ายแล้วก็ดูครบวงจรทุกอันเลยนะคะสำหรับการจัดการขยะของเขาว่า ขยะแยกเป็น15ประเภทนะ สามารถทำอะไรไปทำอะไรได้บ้างแล้วก็จะไปที่โรงงานกำจัดชื่ออะไรบ้างรวมทั้งถุงสีต่างๆของเมืองนี้ที่เขากำหนดขึ้นเนี่ย จะเอาไปใช้ตรงไหนบ้างอันไหนใส่ถุงสีอะไรเสร็จแล้วออกมา product สุดท้ายคืออะไรนะคะเนี่ยเขาจะโชว์ไว้ในตัวใบแผ่นพับที่เขาจะแจกให้กับประชาชนนะคะทีนี้แผ่นพับที่เขาจะแจกให้เนี่ยมีหลายแบบแล้วก็สำหรับอันที่เป็นอันนี้เนี่ย จะแจก3เดือนต่อครั้งนะคะแล้วก็สังเกตว่าจะมีรูปการ์ตูนเต็มเลยแต่ว่าคือไม่ตอนแรกก็ยังนึกว่าทำไมเขาต้องมีรูปการ์ตูนก็คือมันจะง่ายต่อความเข้าใจเพราะในการเป็นภาพแล้วก็ให้เด็กๆเข้าใจได้ง่ายนะคะแล้วก็ทำปฏิบัติตามได้ง่าย ส่วนไอ้อันนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนกับเป้าหมายของเมืองว่าเดือนนี้ให้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ของขยะนะให้ประชาชนร่วมมือกันนะคะแล้วก็ มีจะบอกด้วยว่า เดือนที่แล้วเป็นยังไงบ้างหรือปีที่แล้วสามารถลดไปได้เท่าไหร่เพื่อจะเหมือนให้ประชาชนของเขาเนี่ยร่วมมือกันในการทำให้ดีขึ้นนะคะ
Together we stand. This moment in time we share. I am the river, we are the children. I am the Desert you are the place I am the river flowing, children. I am the desert, you are the place we I am the four winds we are the seed your I am the sunset sky, life you give. I am the forest breathing. We will be your voice. I am the storm clouds gathering. We will make the choice.
はい、トライアングルに折って、
นี่นะคะจะเป็น คุณลุงคนนี้นะคะ
そして
ก็คือเขาจะมาทำงาน volunteer ที่นี่จริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะ
これをですね、
ตอนบ่ายๆจะมีหลายซุ้มเลย
これから上に5 ミリぐらい
แต่ว่าตอนนี้
のところ、
คุณลุงคนนี้มาเพิ่งมาคนเดียวนะคะ
こうね、そして
อันนี้เขาจะมาให้เด็กๆกับคนที่มาในพิพิธภัณฑ์เนี่ย
こうやってずっとね、ベローズ、
ดูว่า
アコーディオン。
เศษวัสดุเหลือใช้ที่เราไม่ได้คิดเนี่ยเอามาเล่นอะไรได้บ้างนะคะกับเด็กๆ
うん、そうそうそう。はい。はい、こういう形でね。
อันนี้เขากำลัง
はい、
ให้หนึ่งนะคะ
やっていきます。
ดูว่าอันนี้เป็นถุงขนม
うん、うん、最後まで
ที่กินหมดแล้ว แต่ว่ามีสีค่อนข้างมีสีสวยว่างั้นเถอะนะคะเขาก็
出すと、うん、ずっとまだ。
จะเอามาให้เลือกว่าชอบสีไหน
はい。
แล้วก็อันนี้จะเอามาทำเป็น
うん。
ผีเสื้อแบบนี้นะคะพับยังไงแล้วมาเป็นผีเสื้อได้ยังไงนะคะ
はい。そしたらこれをね、これひっくり返す。
หนึ่งกำลังลองดูค่ะ
これをひっくり返して、
อันนี้นอกจากว่าเด็กๆจะรู้ว่า
またこれをね、
ของที่วัสดุที่เราคิดไม่ถึงเนี่ยมันยังทำอะไรเล่นได้สนุกๆแล้วเนี่ยยังเป็นกิจกรรมให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้รู้ว่ายังมีคุณค่าในตัวเองว่าจะยังทำอะไรได้บ้างกับสังคมนะคะเพราะนั้นก็จะไม่เหงาอยู่ที่บ้าน
ずっと。